สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาในเขตพื้นที่รับผิดชอบ สี่ อำเภอ ประกอบด้วย อำเภออรัญประเทศ อำเภอวัฒนานคร อำเภอโคกสูง และอำเภอตาพระยา มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้น จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด โรงเรียน จำนวนนักเรียน สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้มอบแนวทางในการขับเคลื่อนภารกิจไปสู่การปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ถือเป็นวาระเร่งด่วน Quick Win ที่หน่วยงานทางการศึกษาต้องเร่งดำเนินการให้เกิดสัมฤทธิผล โดยเฉพาะในประเด็นสำคัญที่หน่วยงานทางการศึกษา ต้องดูแล ปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการสร้างโอกาส สร้างความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำในการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง มีความตระหนักในนโยบาย และมีการขับเคลื่อนภารกิจอย่างต่อเนื่อง จนเกิดผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ในแต่ละโครงการตามวาระเร่งด่วน ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการสถานศึกษาปลอดภัย มีการขับเคลื่อนภารกิจ โดยมีกิจกรรมที่ได้ดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การเสริมสร้างกระบวนการรับรู้และองค์ความรู้ให้กับผู้เกี่ยวข้อง โดยการมอบนโยบาย และแนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยให้กับสถานศึกษาทุกแห่ง ได้นำไปปฏิบัติ ภายใต้มาตรการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาจากภัยอันตรายต่างๆ ประกอบด้วย ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะ ทางกาย และจิตใจ โดยใช้มาตรการ สาม ป คือการป้องกัน การปลูกฝัง และการปราบปราม เป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรม รวมทั้งการใช้แผนเผชิญเหตุ ในการดูแลความปลอดภัย ในสภาวะการที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในสถานศึกษา สอง มีการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศในการพิจารณาตัดสินใจแก้ไขปัญหา จนสามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาด และสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างต่อเนื่องในปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า โดยเขตพื้นที่การศึกษา มอบหมายให้ทุกโรงเรียน รายงานสถานการณ์ผ่านโปรแกรม อี โควิด สิบเก้า Report ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อติดตามและประเมินสถานการณ์ความปลอดภัย จากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างใกล้ชิด ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกโรงเรียน สาม แจ้งประสานงานให้ทุกโรงเรียน เรียนรู้การใช้งานโปรแกรม เอ็ม โอ อี Safety Center ซึ่งเป็นระบบมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ใช้ดูแลความปลอดภัยในทุกมิติ ครอบคลุมถึงความปลอดภัยของครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ผ่านช่องทางในการติดต่อ สี่ ช่องทาง ได้แก่ หนึ่ง ช่องทางผ่านเว็บไซต์ สอง ช่องทางระบบแอปพลิเคชันผ่านเว็บไซต์ สาม ช่องทางระบบแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือ และช่องทางผ่านระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ รวมทั้งการประชาสัมพันธ์เผยแพร่การใช้งานให้กับผู้เกี่ยวข้อง ได้รับทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง ได้สร้างนวัตกรรมการปฏิบัติเป็นแนวทางเพิ่มเติม ในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยใช้เครือข่ายสภานักเรียน เป็นศูนย์กลางในการประสานงาน ภายใต้รูปแบบ Student Safety Team หรือ เอส เอส ที ซึ่งเป็นแนวทางที่กำหนดให้มีตัวแทนนักเรียนในการทำหน้าที่เฝ้าระวัง และป้องกันเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยนักเรียนที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็น เอส เอส ที ในโรงเรียน จะมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังความปลอดภัย และช่วยแก้ไขปัญหาในลักษณะเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง ซึ่งจะทำให้เกิดความใกล้ชิด และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที โครงการที่สอง โครงการพาน้องกลับมาเรียน จากนโยบายของรัฐบาลจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ที่มุ่งเน้นปฏิรูปการศึกษา พัฒนาคนและความรู้ให้มีความพร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการได้สนองตอบนโยบายของทางรัฐบาล โดยการกำหนดเป็นวาระสำคัญในการพาน้องกลับมาเรียน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความสำคัญในการติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมทั้งเด็กที่ยังไม่ได้รับโอกาสเข้ารับการศึกษาเลย ทั้งเด็กปกติ และเด็กพิการ เพื่อให้ทุกคนได้รับโอกาสในการศึกษาที่ดี มีมาตรฐานอย่างเสมอภาคทั่วประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้ขับเคลื่อนภารกิจ โดยวางมาตรการดำเนินการเป็น สาม ระยะ ประกอบด้วย ระยะที่หนึ่ง เป็นการค้นหาและติดตาม จากการค้นหาและปักหมุด ในการติดตามผ่านระบบโปรแกรมพาน้องกลับมาเรียน เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พบว่ามีนักเรียนจำนวน เก้าสิบหก คน ที่ยังไม่ปรากฏรายชื่อในระบบการศึกษา โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และติดตามนักเรียนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สำเร็จแล้วจำนวน ห้าสิบห้า คน และยังมี สี่สิบเอ็ด คนที่ไม่ประสงค์ศึกษาต่อ และบางส่วนได้สำเร็จการศึกษาภาคบังคับแล้ว ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน สามารถขับเคลื่อนในเชิงบูรณาการ เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด โดยยึดประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง ได้ประสานงานกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียนในระบบการศึกษาอีกครั้ง
จากการทำงาน นโยบายพาน้องกลับมาเรียนของกศน.จังหวัดสระแก้ว โดยการประสานความร่วมมือในเชิงบูรณาการ เพื่อค้นหาแล้วก็ติดตามพร้อมทั้งสร้างโอกาสให้กับน้องๆนักเรียน ได้กลับเข้าสู่เส้นทางการศึกษาต่อตามนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านตรีนุชเทียนทอง ทางกศน.จังหวัดสระแก้วของเราก็ได้ร่วมติดตามนักเรียน ที่สำเร็จการศึกษาในระดับม สาม จากโรงเรียนในพื้นที่สี่อำเภอ ข้อมูลจากการลงพื้นที่พบว่าสาเหตุที่นักเรียนที่สำเร็จ การศึกษาภาคบังคับไปแล้วเนี่ย แล้วไม่ประสงค์ที่จะเรียนต่อนั้นก็เนื่องจากว่ามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนที่ น่าจะมีความยุ่งยากในการเรียนรู้ หรือว่าบางรายก็มีความจำเป็นที่ต้องการหารายได้เพื่อเลี้ยงจุนเจือทางครอบครัวและใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน จึงไม่มีเวลาในการไปเรียนเป็นประจำแต่เมื่อทางกศน.จังหวัดสระแก้วของเราได้มอบหมายให้กศน.อำเภอและกศน.ตำบล ได้เข้าไป ชี้แจงทำความเข้าใจถึงแนวทางในการเรียนการสอนของกศน.เราซึ่งมีความยืดหยุ่นและเอื้ออำนวยต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน และการมีงานทำสร้างรายได้ควบคู่กับการเรียนไปด้วยก็จึงทำให้น้องๆได้ตัดสินใจ กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งเป็นจำนวน สิบเจ็ด รายนับได้ว่าเป็นอีก แนวทางหนึ่งที่ประสานบูรณาการกันขับเคลื่อนนโยบายจนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับผม
จากการดำเนินการที่ผ่านมาทั้งสองระยะ ยังมีนักเรียนอีกจำนวน ยี่สิบสี่ คน ที่ยังไม่ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยเป็นนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ยี่สิบสอง ราย และเป็นนักเรียนต่างชาติที่เดินทางกลับประเทศไปแล้วจำนวน สอง ราย ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต สอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการติดตามและนำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาเพิ่มเติมในระยะต่อไป โครงการที่ สาม โครงการโรงเรียนคุณภาพ สระแก้วโมเดล การศึกษาของไทยต้องไม่เกิดความเหลื่อมล้ำ นักเรียนทุกคนต้องได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักคิดการใช้บริบทโรงเรียนในเชิงพื้นที่เป็นฐาน เน้นกระบวนการระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาการศึกษา และนี่คือแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ที่ได้กำหนดเป็นนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา สู่สถานศึกษาคุณภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ต้นแบบนำร่อง การพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ภายใต้รูปแบบสระแก้วโมเดล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้ดำเนินการยกระดับและพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามรูปแบบสระแก้วโมเดล ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วม และการประสานงานแบบไร้รอยต่อ จากหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และระดับหมู่บ้าน จนเกิดภาพความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมชัดเจนดังนี้ หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงเรียนที่ได้รับการประกาศจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ จำนวน ยี่สิบแปด โรงเรียน ในพื้นที่ สี่ อำเภอ และมีโรงเรียนอีกจำนวน เก้าสิบ โรงเรียน ที่ได้ร่วมเป็นเครือข่าย การบริหารจัดการทรัพยากรร่วมกัน คิดเป็นร้อยละร้อยของจำนวนสถานศึกษาในสังกัด โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเคลื่อนนักเรียนจากโรงเรียนขนาดเล็ก จำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ไปเข้าเรียนในโรงเรียนคุณภาพ เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มีศักยภาพสูงขึ้น สอง ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ก่อสร้างบ้านพักครูแบบแฟลต จำนวน สี่ หลัง ในพื้นที่ สี่ อำเภอ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการใช้สวัสดิการบ้านพักครูเป็นที่พักอาศัย สาม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานต้นสังกัด ในการก่อสร้างอาคารเรียน ปรับปรุงอาคารสถานที่ จัดหาสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย และจัดหาบุคลากรครูชาวต่างชาติ และงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมการจัดการศึกษา เพื่อให้โรงเรียนคุณภาพ มีความพร้อมในการรองรับการใช้ทรัพยากรร่วมกันจากโรงเรียนเครือข่ายเป็นต้น และในวันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง ได้มีการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญที่เป็นวาระเร่งด่วน ให้เกิดสัมฤทธิผลอย่างเป็นรูปธรรม รองรับการให้บริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ภายใต้แนวทางการมีส่วนร่วม และการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงศึกษาธิการ ในการดูแลการศึกษาให้เกิดความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างโอกาสให้กับผู้เรียนทุกคน ได้เรียนรู้ตลอดชีวิต และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง